เมื่อปรมาจารย์ใบแต่งตัวเป็นไก่ไปลงแรงค์ใน PUBG ไปดูซิว่าจะเป็นยังไง ใบจะได้ MVP ไหม จะตึงขนาดไหน ไปดูกันเลย โอ้โห ว่าแต่ใครพาโดดเนี่ยตัวโคตรเยอะเลยอะที่อื่นไม่มีลงแล้วหรือไงถึงมาลงกันตรงนี้ ว้าแล้วทุกคนดู กี่ตัวเนี่ย <laughs> ใดๆคือมีแต่ลูกซองแกแล้วดู ฉันคิดว่าตลาดนัด <laughs> ถ้าตัวจะเยอะขนาดนี้นะ แล้วมาลงที่เดียวกันอีก สนามเด็กเล่นปะเนี่ย แต่ใบก็ไม่หวั่นค่ะ เก็บเกือบหมดเลย <laughs> ก็ใบมันตึงอะครับนั้นๆ เห็นแบบนี้เพื่อนร่วมตี้ต้องเปลี่ยนใจ ตอนแรกบ่นกันใหญ่ว่าได้ใครมา พอยิงได้เท่านั้นแหละร้องว้าวกันเลยทีเดียว <laughs> บอกแล้วว่าใบอะตัวตึง PUBG อ๋อแต่เดี๋ยวนะ มึงใครเนี่ย <laughs> นี่นะ <laughs> ตกใจหมด เป็นไงเจอสเต็ปงูหางกระลิงของใบใน PUBG เข้าไป ตอนนี้6 kill แล้วนะ นี่แค่เริ่มเกมเองอะ อ้อยขอโทษนะใบไปรัดเพื่อนมา <laughs> ก็เขาไม่ได้ตั้งใจอะแตง ไปค่ะไปกันต่อ ตั้งแต่โดดมายังไม่ได้ออกจากที่ตรงนี้เลย ตัวเยอะมากๆ นี่มันแหล่งชุมนุมอะไรปะเนี่ย อุ๊ย ว่าแต่อุ๊ยทุกคนทรงผมอะที่ใบขโมยทรงผมเขามา ทุกคนดูดิ <laughs> น่ารัก ไอเรามันก็ลูกคุณหนูซะด้วยสิ <laughs> โคตรน่ารักเลย feel แบบหน้าคิตตี้แต่อยู่ในโหมดโหดอะ <laughs> เอาเอาเอาได้ kill อีกแล้วนะ <laughs> นี่นะนี่นะอ่ะทุกคนยิงไม่ออกยิงไม่ออกกระสุนหมดเหรอ ทุกคนอะกระสุนเหลือนิดเดียวเอง มัวแต่ห่วงเก็บ kill เห็นไหมไม่เก็บของเลย เอาเอามีตัวมีตัว แล้วทุกคนดูกระสุนพี่ใบหมดทั้งสองปืน แบบนี้จะรอดไหม เดี๋ยวยังไงไว้ติดตามต่อ EP หน้านะคะ